มาถึงคู่แรกของรายการในวันนี้ครับ เป็นการอุ่นเครื่องของแชมป์ WBA PABA ในพิกัดน้ำหนัก 107 ปอนด์ นักชกทางด้านมุมแดง น้ำหนักชั่งได้ 107 ปอนด์สามารถเล็กก่อเกียรติยิม วันนี้สามารถเล็กก่อเกียรติยิมนะครับเจอกับคู่ชกอันตรายจากแดนอีเหนาอินโดนีเซียนะครับในพิกัดน้ำหนัก 107 ปอนด์เท่ากันอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินเสียงปรบมือต้อนรับแจ็ค อามิซา ช่วงเวลาสำคัญจากนี้ไปนะครับจะเป็นสากล อุ่นเครื่อง 6 ยกด้วยกันไปพบกับนนท์นารายณ์และสนชัยผลชีวินครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมหกรรมมวยโลกเกาะเกร็ดกรุ๊ปก็เดินทางมาถึง อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนะครับเราอยู่กันที่เวทีมวยพัทยาบ็อกซิ่งโบว์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี มาดูการอุ่นเครื่องของนักชกไทยกับนักชกอินโดนีเซียนะครับ2คู่ต่อกันเลยนะครับคู่แรกสามารถเล็กก่อเกียรติยิมครับ นักมวยไทยครับอยู่มุมแดงเป็นแชมป์พาบา รุ่นมินิมัมเวทนะครับ105 ปอนด์วันนี้มาอุ่นหมัดในพิกัด107 ปอนด์นะครับเจอกับแจ็คอามิซ่าสามารถเล็กครับมีชื่อจริงว่าวิทวัฒน์บาซาเปียนนะครับอายุ30 ปี เป็นชาวอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ มีทางด้าน ชิโนดะครับเป็นเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นแล้วก็คมพยัคฆ์นะครับเป็น สองแรงแข็งขันครับไทยกับญี่ปุ่นผสมผสานกันนะครับ ส่วนแจ็คอามิซ่าครับเชิญคุณสัญชัยครับ
แจ็คอามิซ่าครับก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ มาต่อยเมืองไทยนี่เป็น10 ครั้งแล้วครับ อายุ 27 ปีนะครับ เกิดที่จาการ์ตาในอินโดนีเซียครับสี่ชกนี่ชนะ 20 นะครับแพ้ 34 เสมอ 6 ก็ผ่านการชกกับ นักมวยไทยมาเยอะครับอย่างวันเฮงอย่างนี้นะครับเพชรมณี หรือว่าจะเป็น อดีตแชมป์โลกอย่างเสียงเจ้าจงเนี่ยก็เคยเจอมาแล้วนะครับไปชกที่จีนก็ชกมาแล้ว นี่เมืองไทยนี่หลายสิบครั้งรวมทั้ง ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ
ครับสำหรับสามารถเล็กครับ ก็เป็น หนึ่งในความหวังของเกาะเกร็ดกรุ๊ปนะครับปีที่ผ่านมา วันที่ 5 กันยายนนะครับ 2057 ก็ขึ้นชิงแชมป์โลกมาแล้วครับรุ่น108 ปอนด์ของ WBC สภามวยโลกก็ปรากฏว่าแพ้ TO ให้กับนาโอยะอิโนอุเอะนะครับยก 11 ที่กรุงโตเกียว วันนั้นใครที่ได้ดูการถ่ายทอดสดกลับมาก็ต้องยอมรับหัวใจของนักชกไทยนะครับคุณสารชัย
ครับ ต้องยอมรับว่าสามารถเล็กนี่ยืนหยัดสู้นะครับกับทางด้าน อิโนเอะได้ 11 ยกนะครับแหมแล้วก็ เรียกว่าถ้ากรรมการไม่จับแพ้ก็ยังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ
ครับ ก็เป็นผู้ท้าชิงที่สมศักดิ์ศรีครับทำหน้าที่ได้ดีแต่ นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเป้าหมายของสามารถเล็กจะอยู่ในรุ่น105
ครับ
ปอนด์
ฮะนั้นขึ้นไปต่อย
ก็คือ
108 อาจจะเสียเปรียบ่
ตำลงมานะครับ วันที่ไปชิงนั้นไปชิง108 ปอนด์รูปร่างและก็แรงปะทะก็เลยสู้แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นไม่ได้
ครับ โอ้โห อินโนเอะนี่หลังจากชกกับสามารถเล็กก็ขึ้นไป 115 เลยนะครับ
ครับ
คิดดูแล้วกันว่าได้เปรียบเราขนาดไหนครับ
ขึ้นไป2รุ่นนะฮะ
ครับ
จาก108 112นี่ยังไม่ไหวนะครับต้องไปถึง115 ปอนด์
และยังสามารถน็อกแชมป์โลกอย่างโอมาร์ ดาบาเอสได้ด้วยนะครับ แค่3ยกเท่านั้นเองขณะที่สามารถเล็กเราสู้ได้ถึง11ยก
ครับ
ดูครับ วันนี้ก็ แจ็คอามิซ่าเป็นบททดสอบอย่างดีครับ มวยที่เหนียวแล้วก็ หายหน้าไปพักหนึ่งนะครับแจ็คอามิซ่า วันนี้กลับมาแล้วนะครับ
เอ่ยชื่อนี่คอหมัดมวยสากลคนไทยก็คุ้นเป็นอย่างดีครับ
ฮะ
แจ็ค อามิซ่า
พวกเดียวกับพวกเซมิเฮกเลอร์พวกนั้นนะฮะ
<laughs> สินค้าออกชั้นดีครับของอินโดนีเซีย กำหนดการชก6ยกนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์แล้วก็ดู สภาพร่างกายของสามารถเล็กด้วยนะครับในการที่จะกลับมาล่าบัลลังก์โลกสมัยที่ครั้งที่2นะครับในรุ่น105 ปอนด์
จะทำได้หรือเปล่า
กลับเข้าสู่บรรยากาศสดๆกันต่อครับถ่ายทอดสดจากพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ครับเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับปัจจุบันนี้เวทีแห่งนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับโดยมีคุณนิพิษ เกตหงพัฒน์นะครับเกตพงพัฒน์เป็นนายสนามคนใหม่ล่าสุด ส่วนประธานบริหารยังเป็นคุณโอรสชุติมันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณบริษัท AEC Shopping Center ครับ 02 668 2220 ขอบคุณกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโลครับบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางนิโตะจากประเทศญี่ปุ่น ขอบคุณคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย
ก็มาชมกันต่อนะครับสามารถเล็กพบกับแจ็ค อมิซ่านี่เป็นการล้างตากันอีกครั้งนะครับเพราะว่าคู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อ3 ปีก่อนนะครับในตอนนั้นสามารถเล็กชนะคะแนน6 ยกครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้ง3 ปีให้หลังจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าแจ็ค อมิซ่าเนี่ยมาชกเมืองไทยไม่ต่ำกว่า20 ครั้งครับ
น่าจะเป็นนักมวยที่เดินทางมาต่อยเมืองไทยมากที่สุดนะ
เดิน ยังฮะ
มีมากกว่านี้ไหม
ผมว่าสมิธแฮกเลอร์เนี่ย
โอ้โหครับ
เลอร์น่าจะมากกว่าหน่อยนึง
ก็ถือว่าเป็นมวยอยู่ในชุดเดียวกันนะ
ครับ
เอ่ยชื่อ แจ็คอามิซ่าซามี่แฮกเลอร์แฮร์รี่อามอร์เนี่ยโอ้โหครับคุ้นเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาต่อยกับนักมวยไทยรุ่นเล็กๆและหลายคนก็ถือว่าเขาก็สร้างผลงานได้ดีนะมวยทั้งสามรายที่เราเอ่ยถึงเนี่ย
คือถ้าของแท้นะต้องผ่าน3 คนนี้มวยสร้างของเรานะครับ
ครับ ถือเป็นด่านอันตรายฮะ
แล้วเป็นรุ่นเล็กหมดเลยนะ3 คนนี้ครับทำน้ำหนักเก่งครับ
ครับ คือถ้าเทียบกับแบบมวยไทยก็ต้องผ่านระดับพฤหัสเล็กศิษย์ทุนทอง
ครับ
ถือเป็นด่านหิน
อ้าวตอนนี้ยังไงกับศีรษะหรือเปล่า แต่แจ็ค อมิซ่านี่เจอมาหมดแล้วครับสามารถเล็กวันเฮงยอดมงคลขวัญไทยไผ่ผาลบ
เป็นทางผ่านให้นักมวยไทยแล้วก็มวย ต่างประเทศครับ ญี่ปุ่นจีนนะฮะ ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกสถาบันใหญ่ อย่างที่คุณ
สินเจ้าจงนี้นะครับ
สันชัยเรียนนะฮะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับหมัด 1-2 เขา
สามารถเล็กก็ยังคงฟิตซ้อมเก็บตัวที่เดิมนะครับค่ายมวยบัญชาเมฆของบัวขาวบัญชาเมฆครับ
ครับ
ดังนั้นการกินอยู่หลับนอนการฟิตซ้อม ก็ หายห่วงนะครับ เก็บตัวอย่างดีแล้วก็มีนักมวยของก่อเกียรติโปรดักชั่นหลายๆคนนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ เพชรบางบอนเพชรเจ้าแฮก็อยู่นะครับมานาชัยบัญชาเมฆก็ ซ้อมอยู่ที่เดียวกัน
จังหวะสวนของทางด้าน แจ็ค อมิซ่าสามารถเล็กไม่สนครับเดินต่อ โอ้โหโดนตัดลำตัวเหมือนกันครับ แม่อามิซ่ามาคราวนี้ดีขึ้นนะสังเกตดูแล้วการชกนี่ดุดันมากขึ้น ขวาเข้าไปอีก แม่ สามารถเล็กเดินต่อ
ดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา เวลาพุ่งเข้าหานี่ศีรษะของแจ็คเอมิซ่านี่ แม่ เกรงว่าจะมีอันตรายเหมือนกันวันนี้ขอบคุณซูเฟอร์ติก UPS เครื่องสำรองไฟฟ้ามาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับป้องกันไฟฟ้าดับไฟตกไฟกระชากไฟเกินติดต่อได้ที่ 021863010 ซูเฟอร์ติก UPS ผู้นำเครื่องสำรองไฟฟ้าจัดจำหน่ายในร้าน IT ชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะครับ ขอบคุณเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty ระบบ Jet Flow เหนือชั้นกว่าด้วยเทคโนโลยีอากาศยานครับ
ดูกันต่อนะครับ ผ่านมาถึง ยกนี้ก็สามารถเล็กก็ยัง ลุยเหมือนเดิมครับนี่เลยครับแม่หมัดชุดมาแล้ว ภายใต้การเทรนของเซจิชิโมดะนะครับเทรนเนอร์ญี่ปุ่น ดูครับเน้นตัดลำตัวแต่มิซ่าเนี่ยก็ยัง ป้องกันตัวได้ดีนะครับดูครับยก การ์ดขึ้นมาบล็อกได้ เนื้อตัวมิซ่าวันนี้ดู เรียกว่ามัดกล้ามเนี่ยมากขึ้น ใหญ่กว่าเดิม หายหน้าไปประมาณ 3-4 เดือนครับ นี่กลับมาขึ้นชกอีกครั้งหนึ่งของแจ็คอามิซ่า
ครับ
วันนี้ดูจังหวะ หลบหลีกของสามารถเล็กนะครับ แจ็คอเมซ่านี่ต่อยไม่โดนเลยนะคุณนนท์
ครับใช่ครับ
ก็โยกนะโยกดูสายตาดีมากเลยวันนี้
ก็เห็น
อาจจะเป็นการทดสอบนะอีกอย่างหนึ่งในการป้องกันตัว
ครับ
ในการหลบหลีกคู่ต่อสู้
ก็เห็นการพัฒนาการที่ดีครับของสามารถเล็กครับ เพราะว่าทาง ทีมงานก่อเกตโปรดักชั่นเนี่ย พยายามที่จะปรับแผนให้ทั้ง คมพยัคฆ์และก็ ชิโนดะนี่เข้มการฟิตซ้อมนักมวยทุกๆคนเลยนะครับเพราะว่าในปีนี้นี่อย่างที่เคยออกข่าวกับสื่อตลอดนะครับว่าจะมีนักมวย
ครับ
อย่างน้อย 3-4 รายนะ
นะ
ขึ้นชิงแชมป์โลก ไม่ว่าจะเป็นทางเพชรบางบอนเนี่ยโอ้โหกำลังแบบว่าใกล้ชิง
รอจังหวะ
อันดับหนึ่งแล้วตอนนี้นะ
รอเวลาจริงครับ
เพชรบางบอนนรสิงห์
เพชรบางบอน ครับ
แล้วก็ไผ่ผาลบ รวมไปถึงยังมีพวกเทิดศักดิ์นี่ก็รอที่จะชิงครั้งที่6นะครับ
ฮะ ยังมีดาวรุ่งอีกมากมายนะครับเพชรจอแฮเพชรมณี ลำตัวนี้ต่อได้ดูบ้างครับดูดันขึ้นครับแม่ดูครับออกเสียงด้วย แม่แจ็คมิซ่า เวทีแห่งนี้นะครับ ยังไม่มีการน็อกเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับการชกในแบบสากลนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ฮะ
ทั้งที่นักมวยที่มาชกหลายคนก็ดูดันนะ
ฮะ
แต่ก็กด คู่ชก
นี่ยังไม่มีเลยนะครับคุณสุนนท์
ไม่ถึงน็อกเอาท์นะครับ
ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยยังไม่มีน็อกเอาท์ให้เห็น
มีนับมี
ฮะมีนับ
นับ มีสดเคยได้นับนักมวยฝรั่งเศส
โอ้โหนี่ดูครับจะน็อกไหมครับแม่สามารถเล็ก นี่ต่อยดูดันจริงๆครับ
แต่อามิซ่าก็
โอ้โห
โอ้โห
เหนียวแน่นครับ เป็นนักชกที่มีท่าทรหดสูงมากครับแจ็คอามิซ่า
มา
ครับ
ใครน็อกเขาได้ก็ต้องสุดยอดครับ
ไปพารบครับที่น็อกได้
โอ้ หมดยกครับพักสักครู่ครับ ดูจังหวะภาพช้าครับในยกที่ผ่านมาแม่ลูกนี้โดนสามารถเล็กโดนเหมือนกันนะครับ โดนขวาลำตัวครับนี่นะครับเต็มๆโดนทั้งซ้ายทั้งขวา แจ็คอมิซ่ายังทนอยู่ได้ครับ วันนี้ขอบคุณ AEC Shopping Center ครับ 026682220 ขอบคุณบริษัท Grand and Grand Sport Group จำกัดบริษัทเซียมยับจำกัดนะครับผู้ผลิตหมอนยางพารา ปานาโอสถครับยาแคปซูล VMAX สู้ทุกสนามขอบคุณไทยเจริญการช่างและขอบคุณกระท่อมหินนันทพักนะครับวังน้ำเขียวนครราชสีมาครับ
มาชมกันต่อนะครับยก 4 แล้วนะครับสามารถเล็กก่อเกียรติยิมกับทางด้านแจ็คอมิซ่าครับ เมื่อช่วงยกที่แล้วนี่โอ้โหต่อยดุดันมากๆครับสามารถเล็กตัดลำตัวนี่เสียงรุนแรงเสียงดังฟังชัดเลย ดูครับแบบนี้ครับแต่แจ็คอมิซ่าครับ ยังทนได้ มา มีล็อกด้วยนะครับล็อกแขนด้วย วันนี้เหนียวเป็นพิเศษนะครับแจ็คอมิซ่า ที่ผ่านมาเคยโดนน็อกก็โดนแบบพารบของเราเนี่ยครับน็อก
เพราะไผ่พลบหมัดคมมากครับ
ฮะ
แล้วก็ต่อยได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
นี่มาดูครับเจ้ามาด สามารถเล็กเนี่ย น็อกได้หรือเปล่า ปัญหาที่ต้องปรับปรุงก็คือเรื่องพลังหมัดนะครับ
ครับ
ของสามารถเล็กเนี่ย
ก็ให้ทางคมพยัคฆ์ครับเข้มขึ้นนะฮะในการฟิตซ้อม แล้วก็ปล่อยมาชกแต่ละครั้งนี่ ต้องเห็นการพัฒนานะครับ ทางทีมงานกอเกตโปรดักชั่น ทำมวยแล้วก็มีเป้าหมายสู่บัลลังก์โลกสถาบันใหญ่ทุกๆรายเลยนะครับ
ครับ สามารถเล็กนี่ถ้าชิง105เนี่ยน่าจะมีลุ้นมากกว่าที่เคยไปชิง108มันเสียเปรียบนะครับ105ยังมีโอกาสอีกเยอะครับ มากดลงไปเลย
ก็ถามนักมวยตรงๆนะคุณสันชัย
ครับ
เจ้ามาดบอกว่าทำได้ครับ105นี่สบายๆเลย และเป็นน้ำ
ก็เป็นน้ำหนัก
ใช่
ธรรมชาติด้วย
น้ำหนักที่ดีด้วยนะครับ
ฮะ
ฮะ
เคยชนะมูฮัมหมัดรัชมานมาแล้วนะครับ
ครับ
ในพิกัด105นี่โอ้โหดูครับดูความดุดันของสามารถเล็ก เร่งเครื่องครับรัวเป็นชุด มาแต่แจ็คมิซ่าก็ไม่ยอมนะครับ
<laughs> โดนซ้ายเหมือนกันนะฮะ สามารถเล็กโอ้โหจังหวะ
ต้องระวังนะครับมีอัปคัตสวนนะครับ
ติดที่เชือกครับ หนีไม่ออกครับแจ็คอามิซ่า ดูครับดูการชกของทั้งคู่ก็ ความเก่านี่ใกล้เคียงกันนะครับ
ถือว่าเก่าพอกันเลยครับ
สามารถเล็กอัดลำตัวโอ้โหนี่สามารถเล็กดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่มากนะครับ
ฮะ จากมิซ่านี่ก็ต้องรู้ว่าสามารถเล่นนี่เคยปราบมูฮัมหมัดรัชมานมาแล้ว อินโดนีเซียนะครับนั่นเขาระดับแชมป์โลก นี่เร่งเลยครับ มีไหลช่วยด้วยแหมการ ต้อนมวยนะครับของสามารถเล็กตอนนี้ถือว่าเก๋าได้ระดับแล้ว หมดยกครับ
ดูจังหวะภาพช้าครับโอ้โหโดนครับหมัดนี้ แจ็คอามิซ่าโต้ได้ดีเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะติดท่อนแขนนะครับมีอัปเปอร์คัตนี่โดนปลายคางแต่ก็ยังทนอยู่ได้นะครับ วันศุกร์หน้านะครับศุกร์ที่3เมษายน ขอเชิญชมศึกดาวรุ่งพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์ครับณเวทีมวยพัทยาบ็อกซิ่งเวิลด์แห่งนี้นะครับมีคุณ นิพิษ เกตพงษ์พัฒน์นะครับในสนามท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วง คุณสมชายมิสูครับเป็นคนประกบคู่มวยคู่เอกของรายการมาดูยอดภูหลวงหัวโรงน้ำแข็งครับชิงแชมป์กับพลังพลลูกปากน้ำ คู่รองเป็นเพชรโทปอฉลาดเจอกับเพชรนำโชคสิทธิ์สจสุรินทร์นะครับแล้วก็เด็ดเดี่ยวสกลิ่นมีเจอกับซุปเปอร์เกียรตินครชน มวยเริ่มชกตั้งแต่ ยาม เวลา ประมาณค่ำๆนะครับ
2 ทุ่มครับอาจารย์
วันศุกร์ ค่ำๆวันศุกร์ก็เจอกันที่นี่ครับ
ครับ ก็ศูนย์รวมมวยดีทางฝั่งตะวันออกก็ต้องที่เมืองพัทยานะครับ
ครับ
มาดูต่อครับยก 5 การอุ่นเครื่องของสามารถเล็กก่อเกตยิมครับ พบกับแจ็คอามิซ่าครับ เป็นนักชกมากประสบการณ์จากอินโดนีเซีย 4 ยกที่ผ่านมาก็สู้กันสนุกนะครับ สามารถเล็กเป็นฝ่าย เดินหน้า ลุยหมัด ออกได้เยอะกว่านะครับหมัดของ สามารถเล็ก แล้ววันนี้ยิ่งชกก็ยิ่งตัวใหญ่นะครับ
ครับ
เห็นชัดเจนครับ อามิซ่าก็ท่าทรหดสูง ใครน็อกเขายากมากนะครับ จะมีก็ไพพาลบที่น็อกได้
ฮะ สังเกตนะครับคุณสุนนท์รายการถ่ายทอดสดทางไทยทีวีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนี่สู้กันครบยกตลอดไม่เหมือนแต่ว่าถ้าไปชก รายการอื่นนี่น็อกกันยก2ยก3 ช่วงแรกนะครับ
ครับ ทั้งที่มวยก็เหมือนกันนะ
แสดง ฮะ
สามารถเล็กก็ใส่เต็มที่เลยดูดิ
แต่ว่า
ตั้งแต่ยกหนึ่งเลย
การสั่งมวยของรายการเราเนี่ยเรียกว่าเอามวยคุณภาพนะครับเรียกว่าทนทรหดกันจริงๆมา ทดสอบนักมวยในสังกัดของกอเกียรติโปรดักชั่นนะครับ สังเกตว่าพวกริชชี่บรีดอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ที่ชกกันไปในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็ไม่เคยแพ้น็อกนะครับ
แต่พอไปต่อยที่
ฮะ
จังหวัดนครปฐม
อ้าวโดนยก3แม่
<laughs> โดนน็อกเลยไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ
ฮะ เหมือนกับว่าเราจะได้ชมกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ฮะ
ชมกันเต็มเต็มเต็มมา6ยกนะ ส่วนใหญ่เลยครับวันนี้ก็แนวโน้มมาโอกาสครบยกสูงครับ
ใช่ครับโอกาสครบยกนี่มีถึง 90% ครับคุณสัญชัยตอนนี้ฮะ
ฮะ
90% ขึ้นเลยนะครับโอกาสครบยก
แล้วยังมีการแลกตอบโต้ตลอดนะครับ
ครับไม่ได้ต่อยข้างเดียวนะครับ
ฮะ
คู่ชกก็สวนหมัดงามๆหลายครั้งนะครับ สามารถเล็กก็โดนไปเหมือนกัน ช่วงท้ายยกที่5ครับ หมดยกครับ
ดูจังหวะช็อตสวยๆครับยกที่ผ่านมา แม่ไล่ไม่จนครับโดนยังไงก็เอาไม่อยู่นะ โดนเยอะเหมือนกันครับแจ็คอมิซ่าวันนี้ขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตอง ตราเอ็กซ์ตร้าแฮปปี้พีเพิลเฟส ขอบคุณธนัทเฮิร์บครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดแม็กซิโมโซลูชั่นครับโดยนายพลคนขอนแก่นครับ
มาลุ้นกันต่อครับยกที่ 6 เป็นยกสุดท้ายนะครับ การอุ่นเครื่องของสามารถเล็กก่อเกียรติยิมกับแจ็คอามิซ่า อินโดนีเซียครับในพิกัด 107 ปอนด์ ปล่อยขึ้นไป 2 ปอนด์นะครับเป้าหมายแท้จริงของสามารถเล็กก็คือแชมป์ รุ่น 105 ปอนด์นะครับ
ครับ
ทั้ง 4 สถาบันเลยนะคุณสัญชัย
ใช่ครับมีโอกาสทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น WBC WBA IBF นะครับ หรือว่าจะเป็น WBO ครับซึ่ง โอ้โหดูครับดูมาชุดนี้ครับของสามารถเล็กครับ
โอ้ยต่อยหนักแรงแม่น
โอ้โห
เอา จะเป็นคนแรกหรือเปล่าครับที่น็อก <laughs> คู่ต่อสู้ได้ในการถ่ายทอดสดทาง ไทยทีวีก่อเกียรตินะครับ
ครับ แล้วก็ ต้องมาติดตามนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครทำได้นะครับตั้งแต่ถ่ายทอดสดมาหลายเดือนแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครสามารถชนะน็อกได้ในเวทีแห่งนี้นะครับ
ยกนี้เป็นยกสุดท้ายนะสามารถเล็กดูท่าทางจะเร่งนะครับเป็นการดูกำลังของตัวเองด้วยดูซิว่าเร่งแล้วเร่งได้ไหม
โอ้โห
ไหวไหม โอ้โดนซ้ายของอามิซ่านะครับ
หมัดซ้ายยังน่ากลัวอยู่นะครับอามิซ่าจังหวะที่เขาออกแต่ละครั้งก็ <laughs> หวาดเสียวครับเสียวแทนสามารถเล็ก
แล้วยังมีการหนีบหมัดด้วยนะครับจากามิซ่าเทคนิคเยอะครับ มาดูสามารถเล็กครับ แต่แสดงให้เห็นนะครับว่าดูดันกว่าเดิมเยอะครับ ไฟนี้มีหมัดชุดดูครับโอ้โห ไม่ถ้าไม่ใช่แจ็คมิซ่านี่น่าจะหล่นไปแล้ว
<laughs> ครับ
อ้าวแล้วยังไงฮะ
ไปกดฮะ กรรมการเตือนสามารถเล็กนิดไปกด อามิซ่าก็เลยถือโอกาสอู้ไปนิดหนึ่งฮะ
ถ้าไม่มีใครน็อกได้นี่สงสัยต้องใช้บริการของเพชรจอแฮแล้วมั้ง <laughs> เพชรจอแฮ
วันนี้ก็มานะ
มา
มาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
หมายไปจอแฮน่าจะขึ้นหรือบ้างว่าจะทำลายสถิติอาถรรพ์ได้เปล่า
พักอยู่พักสัก
มือเจ็บ
มือเจ็บ
ฮะ
แล้วตอนนี้หายดียังฮะ
ยังครับ
อ๋อยัง
โอ้โหแม่
ยัง
งั้นโชว์น็อกกันอีกนะเพชรจอแฮ
ครับ จริงๆแล้วจะต้องต่อยวันที่18ที่ผ่านมาที่อยุธยา
ครับ
ครับ
แต่เลื่อนไปเพราะว่าข้อมือเจ็บฮะตอนนี้รักษาอยู่
แหมมันงั้นชิง WC ยูเรเซียไปแล้วนะ
ครับ
ดูท่าทางจะครบยกนะคุณสารชัย
เลย ดูแล้วแนวโน้มสูงครับอาจารย์
นะ
เราต้องตามหากันต่อไปว่าใครจะชนะน็อกเป็นคนแรก
เดี๋ยวดูคู่ต่อไปฮะ
ฮะ บิ๊กมี่ครับ เอาละครับน่าจะครบยกแล้วล่ะครับ ปลายยกแล้ว อามิซ่าก็ประคองตัวแล้วครับ มาแล้วก็ยังพยายามอยู่นะครับมา โชว์หมัดชุดให้เห็นอีก สาดกำปั้นใส่ทางด้านแจ็คมิซ่า แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวดูชูมือเลยนะครับ กรรมการชูมือก่อนเลยนะ ก็สามารถเล็กนะครับชนะคะแนนนะครับ ก็เราจะพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามคู่ต่อไปครับ